อะไรครับ
เดี๋ยวลองบอลไปชิงนะครับอันนี้เนี่ยยังอ่ะ
หัวอาหารครับหัวอาหาร
หัวอาหาร
แช่น้ำ
เนี่ยปลาแอดลองมึง เปิดไม่ไกลมั้งทำนี่บ่
สำตีนมัน
เอา
อืม
รอหลุดมึงมานี่ มีชุดว่าสิมาซอยว่ามากับมาเลย เจอชุดมา เอาไง เอาเลยบ่
เอาเลยครับเอาเลย
ฮะ
หมุนขึ้นมาเลยครับ
เอา เอาผมเป็นบ่
มันติดเลยได้วะหัน
รุดจำเอา คือต้องดึงกันบ่
บ่ต้องกระตุกแห้ง
อ๋อ
ค่อยลากมาเลย
ไหน
เลย เอาย้อนก็ได้
เอาเลยครับ
เอา
มาแล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว นี่เป็นปลานิลอีกแล้ว
โอ้ปวดติงลิ้ง
โอ สองตัว ที่สาปลาแอนะครับตอนนี้เอ้าที่ไหนมันลงอีก แบบอยู่ยาว มันเป็นคนด้วยนั่นน่ะโอ้
ไม่
แน่น้ำแข็งพร้อม อันนี้คือบอลพี่จริงปลากันวะคุณไปเลย ลงจังหวะนี่ขั้นละเท่าไหร่ เท่าไหร่ก่อนนะเท่าไหร่ก่อน แหปลาละ300
ถ้าเอาไว้เลยอันนี้การันตีมาแล้วพอลุงการันตีมาแล้วถ้ามันท่วมทะเลขึ้นมาได้นี่
อ๋อสิเปิด
แหปากละ 300
เลยป่ะนี่เปิดอะไรเลย อนาคตสิเปิดเป็นบอลฟิชชิ่งแล้วครับ
แมน
ครับ
มื้อนี้น้ำท่วมมาแล้วเลย
คือ ว่า
เอานี่หน่อย
น้ำไหนก่อนน้ำ
น้ำห้วย
ซี่ ห่วย
น้ำห้วยท่วมมาแล้วตอนนี้
อ๋อ
นี่เห็นว่า ปีก้อนๆเขาท่วมเห็นบ่ห้อย
ขึ้นพี่เลยบ่เนี่ยนี่
เห็นห้อยเสาบ่เอา
อ๋อ
อยู่เลยนี่ห้อยเสาน้ำท่วมขึ้นมา
มือนี้มากเลยเหตุการณ์ไว้เนาะ อยู่บ่ล่ะนี่
ตรงนั้นเรามา <laughs> ท่วม เอามานี่มองอีก ท่วมเลย
เลยมาทำเนี่ยสบายนี่บอลนี่พอเลย
ตัวไอ้พวกนี้ประมาณ
ฮะ
25 ตัว
1,000ตัวละจังโลเดี๋ยว
ตัวใหญ่สุดประมาณ10 โล
10 โล 1,000 ตัว
บัว
บ่
สบายนี่25 ตัว
เอา25 ตัว
ตกมาแต่เขื่อนลำปาวมา
เอามาจากเขื่อนมาลงนี่ พี่เล่ให้ยัง เอาเบ็ดไปยัง
ตกปลา
ตกมา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาไม่รู้แล้ว
เอาเบ็ดมาต้มปลาได้เอาเบ็ดมาตกปลาตัวนั้นเอามาต้มปลาอะไรเลย
เออไปแล้ว ได้สบายเลยนะ
มันบ่ได้
นะ
มันกินยากจังหน่อยมันบ่ทันปลาน้อย
บอก
ปลาน้อยเอาก่อนเลย
เออ
ตะเพียนจังซี่ก็เร็ว สิได้ปลาตะเพียนก่อน
ตะเพียนมานิ่นเนาะป้าน้อย
ขนาดปล่อยหน่อยกูมูได้ปลาตะเพียนนะ
สบายต้องอยู่เลิกมันต้อง รอ
น้ำตัวนี้ก็เพียงพอ
เพียงข้อ
เอาจะเครื่องอย่าวางเต็ม
ครับ โอ้ยเหรียญหาเลย เออ บ้านห่าวเลยเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านกลางไรกลางไร
บ่ โอ้โหเต็มเลยเอา
แค่ซื้อมาปล่อยเนี่ยแค่ซื้อมาปล่อยซื้อนี่ประมาณ
อ้าวเจะของฟาร์มที่ลงแล้วบ้านนี่ เห็นไหมมาครับนี่
อันเนี้ย
หาเหยื่อกี่เดือน ผมไปเห็ดสั้นใหม่เนี่ยอ๋อจันพี่เล่แล้วว่ามีใหม่สั้นใหม่นะ
นั่นดี
บรรยากาศดีเลยครับนี่ มันฝนเลย ผมเห็นน้ำเนี่ยผมมันมีความสุขไหม <laughs> มันต้องไปไกลบ่อนี่คือสวายนะครับสวาย
สวายปลานิ่น
สวายปลานิ่นนั่นบ่อนี่ปลานิ่น
ตกปลาตะเพียน
อิโซปลาเดเฟียนบึก
สวาย
สวาย อ๋อหูเลยว่ามันบ่อน ปลาลายเลย
โอ้ท่านมัน
ฮะ
ปลาจะเพิ่งทางอื่น
โอ้หลอนข้าวเดียว นั่นได้แล้วครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วครับนี่ แต่เพี้ยนกลางหลาย นี่สีย่างเนาะครับนี่
ครับผม
มานิ่น
พยายามปลาครับ
ด้วยเกลือ เซียนตกปลาแห่งลำเปล่า นี่มีโอกาสมานี่ตกปลาเซียนครับ เห็นลุ่มน้ำลำเปล่า
ย่างปลาโต
ครับ
เต็มเตา
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อ ฮะ เป็นบ่อเต็มเลยบ่อปลาบึกกันนี่ บึกสวายน่ะโหน่ะ ปลาแบบไร หาทับทิม นี่พี่คนเฝ้าสวนเอ้ยเขาเฝ้าบ่อมันครับ โอ้ โอ้เห็นว่ามันเอามาให้เจอ
มาแล้วครับมาแล้ว
ทั้งคนหวานแล้วก็ให้กินขอบคุณมากครับเจ้าภาพ
เพราะว่าไม่กินเองครับมียาพิษนิดน้อย
เจ้าภาพดีฮะ <laughs> อ้าว
โอ้ น่าทานมากปลาร้อนๆกับบรรยากาศดีๆนะ
ครับผม อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ ฟิชชิ่ง
ฮะ
ลมเย็นลมเย็นฟิชชิ่ง
ร่มเย็นฟิชชิ่ง
อันนี้ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเรามาก่อน
เขาเรียกอะไรเผือกแล้วครับมาก่อนเขายังไม่เปิดนะฮะ
กินได้ครับกินได้ เอามือเลยเหรอถอดไงวะ
อยู่ญี่ปุ่นซื้อยังมาฝากนะ
นี่เป็นห้อยเออเป็น มันห่อเลย โอ้ไอ้โฟกัสปะ กินของมัน
ป่าสดๆนะครับ
สดจากบ่อแล้ว
บ่มีผ่อนเลยเด้
ร่มเย็นฟิชชิ่งปลาครับ
ครับ
เรามาก่อนเราจะยังไม่เปิดนะครับ <laughs> ว่ายังครับนี่ เซียนนี่เซียนแห่ง
แล้วแต่
น้ำเปล่านี่ เกิดน้ำเปล่า
ดีเชตาเลย
ฝนตกลินลิน อันนี้ปลานี่ก็
ทับทิม
ทับชิม คุณพี่ชายรูปรอได้ พามาเล่น บอลฟิชชิ่ง นี่มันเปิดเป็นทางการ
ไม่เฮ็ดงาน
<laughs> งาน เสียมา <laughs> ออมหัวดิ
อืม
อ๋อในบอดี้ว่าที่เฮ็ดมันว่าเนี่ยนี่บ่
แม่นไปนั่งกินนั่นสบาย
ไอ อ๋อ
ห่มเบิดมื้อ
อันนี้คือมันต่อซื่อมันบ่จ้ะนะ
เหงื่อมัน เหนียวโพด
อืม นี่ใช่เงี้ยยังนี่
เนี่ยขี้ดิน
ขี้ดิน
มาขุดขี้ดิน
เว่าไปหลายมันจะกินขี้ดินยังไง
เอาก็นั่นดิ ขุดขี้ดินขึ้นมาปั้นเนาะ
ได้แล้ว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  ปลายังนี่ โอ๊ตปลานิน แน่นอนดิ ไปซะเนาะ
ไปเลยป่ะ
หามาดู เขาเรียกอะไรนะ เบียดแฮวะ
อันนี้เรา
ฮะ
ตีตะกร้อดังครับ
ตะกร้อดัง
ใช่ครับตีตะกร้อดัง
ปลาถือบอดข้างเดียวตะกร้อดังเอาเอาเอา
เอามันตีจาก3ตัวกันยังเอามัน
อันนี้ใส่เงี้ยอยู่บ่
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยยังเฮ้ย เอา <laughs> เอาแล้วแล้ว เฮ้ย โอ้เดี๋ยวได้หลายเลยอ่ะ
โอ้ยตีตัวเดียว
ตัวเดียว ไปละไปละไปละ เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ เฮ้ยนี่วะ อ้าว ทับทิมมาเนี่ย
ครับผม
ทับทิมมาแล้ว เซียนลำปาวมาแล้วครับซ้ำ มาให้ผมลองติดเบิ่ง มาเอามา
เดี๋ยวโยนให้
ฮะ เดี๋ยวก็บออย่างโยนเองเมีย
โอ้
เอาครับลองบอไปชิงนะเอาละ
เอาแล้วไปล่ะมันติดไปล่ะ <laughs> เพียวฟิชชิ่งมาแล้วดึงแล้ว อย่า เพียวเอาเองครับเมื่อนี้ก็ด่า
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาฮะโอ้ใส่แจ๋วใส่แจ๋ว
นี่ไงบ่ดิ
เข่งได้ล่ะ ต้มตัว เพียวมาเอง
ครับ
แจ๋วสั่น
ตีว่ากันเนาะ
นี่ไม่ใส่เยอะเลยบ่ใส่แต่ตะขอ
เดี๋ยวผมใส่เงี้ยอยู่
บ่
มันต้องใส่เงี้ยมันมาตอม
โอเคนะเพียวฟิชชิ่งครับ
ครับงานเราไม้ยังเส้นได้
มีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงถ่ายทอดออกมาเป็นบท